สวัสดีครับฟูจิครับ คนที่คิดศัลยกรรมแม้แต่นิดหนึ่งคุณต้องดูนะครับ มีหลุมพรางที่เราไม่คาดคิดออกข่าวที่ประเทศญี่ปุ่น จะได้เตรียมตัวถูกไม่งั้นคุณจะแก้ไขกลับคืนมาไม่ได้อีกแล้วครับ มันเป็นภาพที่น่าตกใจ ผมไม่เคยคิดที่จะประชดประชัน แต่ด้วยความเป็นห่วง ผมก็เลยขอนำเสนอข้อเท็จจริงครับไปดูให้ดูกัน เดิมเป็นดาราที่สวยงามอยู่แล้ว แต่อยากมีจมูกที่สูงขึ้นมาผ่าตัดแล้วพลาด การเลือกหมอก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย หุ่นเธอก็เป็นคนธรรมดา แต่ดูสิครับว่าหน้าตาของเธอใหญ่จากการศัลยกรรม เธอชื่อฮั่นเฮนยองเป็นชาวเกาหลี โด่งดังในประเทศญี่ปุ่น ที่เกาหลีเรียกเธอว่าคุณป้าพัดลม เนื่องจากการเลือกหมอที่ผิด คุณฮังเฮนยอง จริงๆ เธอก็สวยอยู่แล้ว แต่เธออยากสวยมากขึ้นก็เลยมีการศัลยกรรม แต่เธอไม่พอใจในรูปคางของเธอที่เป็นรูปเหลี่ยมแบบนี้ เธอจึงพยายามที่จะไปหาหมอเพื่อพยายามทำให้หน้าไม่โดดเด่น และทำยังไงที่จะทำให้หน้าไม่ใหญ่แบบนี้ มีการไปฉีดซิลิโคนที่หน้า เธอไปตรวจหน้าที่โรงพยาบาลดูเนื้อหน้า เนื่องจากการใส่ซิลิโคนเยอะเกินไปทำให้หน้าบวมใหญ่ขึ้นเป็นแบบนี้ ซึ่งซิลิโคนเปลี่ยนเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหน้า ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่านิกุกัชิ เป็นเนื้อส่วนหนึ่งของหน้าไปเลย หน้าบวมใหญ่ให้คุณหมอมาจับดูหน้าเพิ่มขึ้น เนื้อคางก็เพิ่มขึ้น เนื่องจากความต้องการที่ตัวเองสวยอยู่แล้ว แต่อยากสวยขึ้นอีกครับ เธอต้องผ่าตัดใหม่ถึง สิบห้า ครั้ง จากการผ่าตัดดูครับเนื้อออกไปดีขึ้น ดีขึ้นมาหน่อยนึง แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่สามารถเอาเนื้อที่โผล่เกิน หรือเนื้อที่มันเป็นส่วนหนึ่งไปแล้ว ไม่สามารถเอาออกหมด หลังจากนั้นเธอต้องบินข้ามจากเกาหลีมาที่นาริตะประเทศญี่ปุ่นเพื่อมารักษา นี่คือภาพของเธอมาที่สนามบินนาริตะเพื่อได้รับการรักษาใหม่นางเธอปัจจุบันเป็นแบบนี้ มาที่โรงพยาบาลคิตาสโตะประเทศญี่ปุ่น จากการแนะนำของหมอเกาหลีให้มารักษาที่ประเทศญี่ปุ่น คุณหมออุจิโนมะเคียวจู こんにちは
担当したのは。
เนื่องจากเลือกหมอที่ไม่ได้มาตรฐาน เลือกแต่ราคาที่ถูก ปรากฏว่าพลาดแล้วต้องแก้ไขใหม่ถึง สิบห้า ครั้ง เห็นภาพแล้วรู้สึกเสียใจแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนๆหลายคนนะครับ ถ้าเราคิดที่จะศัลยกรรมต้องศึกษาให้ดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราฟังเพื่อนเฉยๆแต่บางทีเพื่อนอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดี แต่ตัวเราเองอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดี ต้องศึกษาให้ดีๆก่อนตัดสินใจครับ และผมยังมีวิดีโอดีๆ หลากหลายนะครับ แต่ไม่กล้าให้เพื่อนๆได้เห็นกัน ในครั้งนี้ผมตัดสินใจเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็น จะได้เตรียมตัวถูกก่อนที่จะมีการศัลยกรรม จริงๆแล้วเพื่อนๆมีความสวยธรรมชาติของตัวคุณเองอยู่แล้ว และคิดว่ายังมีเพื่อนๆคนไทยหลายคนที่มีการศัลยกรรมแล้วเกิดการพลาดขึ้นมา แต่ไม่กล้าเปิดเผยให้เพื่อนๆคนอื่นเพราะตัวเองอาย แต่ในครั้งนี้คุณป้าพัดลมต้องขอบคุณคุณป้าพัดลมมากๆ ซึ่งเธอกล้าเปิดเผยให้พวกเราได้เรียนรู้ จะได้เตรียมตัวไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับ เธอเปิดเผยให้เราเห็นว่าจะทำอะไรต้องมีวิจารณญาณที่ดีๆ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรเกิดขึ้น ไม่งั้นจะแก้ไขไม่ทันครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆที่คิดจะศัลยกรรมก่อนทำอะไรให้ตัดสินใจครับ ขอให้เพื่อนๆแข็งแรงปราศจากโรคและหน้าตาสวยงามครับ